ที่พักจันทบุรีบุฟเฟ่ซีฟู้ดปูกุ้งเติมได้ไม่อั้นเลยจ้า เครื่องดื่มไม่อั้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
โอ้ย
ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฟรีอาหาร สามมื้อนะคะทุกคน
อันนี้คืออาหารเที่ยงนะ เติมได้ตลอดเติมได้ไม่อั้นเลย
เดินทางมาปุ๊บ
อ่า
มีอาหารเสิร์ฟปั๊บ
ใครมาที่นี่นะ เราจะได้ตำส้มตำกินเองเลย เขาจะมีน้ำแข็งใส
น้ำแข็งใสให้ด้วยนะคะ
อ่า
อันนี้ฟรีนะคะทุกคน
อันนี้คืออาหารเย็นนะ
เติมได้ไม่อั้นเลยนะนี่
อ่า
กินข้าวอิ่มเสร็จแล้ว มีคาราโอเกะให้ร้องด้วยเออหกหน้าตาย
นี่ อันนี้เป็นอาหารเช้าอ่า
เป็นแบบบุฟเฟ่นะคะ มีเครื่องเล่นทางน้ำให้เล่นแบบฟรีๆเลยนะจ๊ะ เรือคายักสไลเดอร์นะคะ ว้าวสุดยอด
คือเวลาเราเล่นน้ำไปไม่ต้องกลัวหิว เขามีของมาให้กินอยู่ริมสวนน้ำเลย
ใช่ เขามีกิจกรรมล่องแพเปียกฟรีนะคะทุกคน
อ่ายังตึง
ที่นี่คือกินปาล์มโฮมสเตย์จันทบุรี ราคาคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับ ห้า คนขึ้นไปค่ะ ได้ที่พัก สองวัน หนึ่งคืน ฟรีอาหาร สามมื้อเลย
ที่พักทุกหลังนะจะติดริมน้ำแบบนี้เลยนะไปดูห้องสาวๆหน่อย
ห้องสาวๆ
ตรงนี้
อุ้ย นอนคนละเตียงเลย
โอ้
พาไปดูทีมงานผู้ชายของเราค่ะทุกคน
โอ้โห
ตามมาสนุกกันได้เลยนะคะ ที่กลิ่นปาล์มโฮมสเตย์จันทบุรีค่ะ